คลิปนี้ พามาถอดตลับแล้วก็ใส่ตลับ ผ้าหมึกของ LQ310 นะครับ วิธีถอดนะครับ ก็ เอาตัวนี้ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับก่อน แล้วก็ ค่อยๆยกขึ้นนะครับ นี่ยกขึ้นมาเลยตรงๆนะครับ แบบนี้แบบนี้ ง่ายมากนะฮะ แล้วก็เราจะใส่ผ้าหมึกตัวใหม่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นผ้าหมึกของแท้นะครับ แล้วก็ ฉีก หันฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ก็ปล่อยเป็นโล่งๆแบบนี้ก่อน อันนี้อย่าไปหมุนสลับด้านนะครับ ตามลูกศรนะ เวลาใส่แล้วให้หมุนตามลูกศรนะครับ อย่าหมุนกลับกันนะครับ มันก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้ ซึ่งจะแมทกับตัวของเครื่องปริ้นพอดีนะครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนครับ แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ เอามือหยิบ มานะครับ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ กลับเข้าไปซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ก็ค่อยสไลด์กับ ผ้าหมึกกลับเข้าไปนะครับ พอได้แล้วก็เราก็หมุนให้มันตึงครับ